เลือกถึงเนี่ย สวัสดีค่ะ ทานข้าว โอ้ อาหารเช้านี้ค่ะ ทานข้าวกันหรือยังคะน้ำพริก น้ำพริกปลาร้า อร่อย
เปิดเฟซเมื่อกี้ เออพอดีเลย
เฟซปิดแอร์ยังลูกข้างบนอ่ะ สวัสดีค่ะ น้ำพริกปลาร้า ขาเหลือ อืม อร่อย อร่อย พี่ปานเป็นไงบ้าง ทานข้าวยังคะ อาหารเช้าเมื่อวานน็อกเลยค่ะ น็อก กล้องมันสั่น น็อกอะแบบ กลับมาหลับแบบหลับสนิทเลยอะน็อกอะ ไปหลายที่เลยเมื่อวาน ตื่นตั้งแต่ตีห้าไปเอาเสื้อผ้าอะไรด้วยเยอะแยะ ซื้อของหลายที่เลยเดี๋ยววันนี้ ลงของใหม่ค่ะ ลงเสื้อผ้าใหม่ ไลฟ์สดเสื้อผ้าใหม่แล้วก็ งานเซลล์ <laughs> วันนี้วันหยุด <laughs> กับข้าวเยอะค่ะ ปลาร้าพี่ต่ายมาปลาร้าผักต้ม ปลาร้าผักต้ม กวางตุ้ง ปลาร้าแม่ตำเองค่ะ ปลาร้าเจ๊แป๋ว
เอ๊ะหนีก่อน
เหมือนเดิม
หนีก่อนให้ยายออกไปก่อนหนูก็ กวาดที่หมาเต็มเลย
วันนี้อย่าลืมมาอุดหนุนแล้วนะ อืมไข่ต้มลืม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อย สวัสดีทุกคนนะคะทานข้าวกันหรือยัง ไข่ต้ม น้ำพริกปลาร้าแล้วก็ ฟางนอนค่ะ อืมบ้านอีกหลังนึง อร่อย อันนี้ไม่ใช่น้ำเต้านะ มันเป็นแตงโมอ่ะหรือว่า แตงโมอ่อนอ่ะ อย่าลืมมาดูไลฟ์สดกันนะวันนี้ อร่อยมาก <laughs> คนหน้าตาดีสวยมากกินละ นั่นสิ เขาบอกว่ากินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวยน่ะ เป็นตามเพลงเลยจ้ะ สวยไปหมด อร่อย มันเป็นแตงโมลูกเล็กๆอะค่ะ มันต้มกินกับน้ำปลาแตงโมอะ อ่อนอะ ไม่ใช่น้ำเต้า มัน มันจะหวานกว่าน้ำเต้า อร่อย อร่อยมาก ใช่ป่นปลาร้า ปลาร้าปลาป่น อร่อยมาก เฮ้ยเดี๋ยวปูวันนี้มาอุดหนุนด้วยนะ เสื้อผ้าสวยนะ แล้วก็ไข่แบบเยิ้มๆอ่ะ อร่อย อืมอร่อยอีค่ะ กวางตุ้ง เป็นคนกินผักไม่ค่อยเก่งแต่ก็กินได้อยู่ กินได้เป็นบางอย่าง แก้วเบียร์เหรอ ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เบียร์ค่ะ กินเบียร์แต่วันเลยไง น้ำชาพีช กินแล้วลดพุงค่ะ กินไปเถอะ วันละสองสามอ่ะ มันก็ยุบลงนะ พุงยุบลง เดี๋ยว อยากทานป่ะเนี่ยว่าจะไม่ขาย ไม่ขาย เอามาแนะนำไม่เถอะ อยากได้เดี๋ยวบอกกินแบบ คือแบบว่า ใครที่ติดแอลกอฮอล์ติด น้ำอัดลม
มันร้อนหน่อยอะไร
พวกน้ำหวานอะมากินตัวนี้นะ คิดถึงเหมือนกัน กินตัวนี้ คือแบบว่า ไม่ใส่น้ำตาลแต่เป็นหญ้า มันเป็นหญ้าหวานอะ อร่อย
แต่หนูมันร้อน
เป็นชาที่กินง่ายที่สุดแล้วสำหรับคนที่แบบว่า กินยายากแล้วก็ อันนี้มันช่วยลดพุงช่วยกับดักไขมัน อ่าใช่ ชาพีชยุบจริงค่ะ ใช่แล้ว
เราปลุกแม่ดีกว่า
เออโทรเลยลูกโทรเลย บอกแม่มาได้แล้ว
พอปลุกแล้วเฟซ สวัสดีค่ะ
บอกยายบอกให้ปลูก
กินแต่กับปลาร้า อร่อย เห็ดนางฟ้า ชอบกินเห็ด อยากได้จัง วันนี้หามาให้อร่อย ผสมกับน้ำแม่หนูขอน้ำแข็งน้ำแข็งมีปะ ที่แม่ทุบเหลือไว้ในถุงใช่ปะ แต่น้ำแข็งอร่อย อร่อยมาก แนะนำไม่เถอะ เดี๋ยวเอามาขายเอามาขาย แม่ค้าต้องทดลองเองก่อน หนูต้องทดลองเองก่อนว่ามันดีจริงเพราะว่าพี่กระทาเทพเป็นไงบ้าง สบายดีนะพี่ อืมผัดไข่เค็ม อร่อย อร่อย อืมแค่นั้น กี่โมงกี่ยามแล้วโทรเรียกแม่มันบอกกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย อืม
เออฟาง
ตื่นกี่โมงกี่ยามเนี่ย
ฟาง
มันยา
ฟาง
<laughs> มันดูมันปลุกแม่มัน
มาเลยมาแขวนผ้าแขวนอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะได้ไปเตรียมล้างตู้เย็นขึ้นรถไว้เลยแล้วเดี๋ยวเอารถมาจอดที่นี่ขายของเสร็จเช็คอะไร
สวัสดีนะคะ กวางตุ้ง
ที่ยอดให้เขาเดี๋ยวดึกแล้วเดี๋ยวนอนตรงโซฟากันเนี่ยเออใครมาเนี่ย
ยั่ว อ่ะ
ก็ยังไม่ต้องกลับไปเดี๋ยวรถกลับมานี่เลย
สวัสดีทุกๆคนนะคะ นี่
ได้ยินไหมเนี่ย ตื่นมาเลย
อยากดูลิเกแล้ว หนูขอนั่งขัดสมาธิ อยากดูลิเกแล้วหนูก็อยากเล่นลิเกเหมือนกัน <laughs> อยากเล่นลิเกเหมือนกันวันนี้เรามาคุยเล่นกันนะ อร่อย กับข้าวจานมุนๆเลย อร่อยปลาร้า
ไลฟ์กี่โมงเนี่ยวันเนี้ย
มาทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้
อืม
วันหยุดนะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สด ถ้าเสร็จแขวนผ้าเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะไลฟ์เมื่อนั้นให้มันไวๆ เยี่ยมอร่อย กินวันละสองซองแล้วมันชื่นใจอะ เป็นน้ำชาส้มน้ำชาพีชพีชเลมอนอะไรเงี้ยอร่อย อืม วันนี้เราก็จะโทรมๆหน่อยนะ เพราะว่าเราเพิ่งตื่น แล้วก็นั่ง ตำน้ำพริก อืม วันนี้เป็นลูกมือนะ เป็นลูกมือเจ๊แป๋วนะ เจ๊กินข้าวปะลูก อร่อย สวัสดีทุกคนนะคะโหเก้าสิบห้าคน มีคนมาดูเรากินนะเนี่ย สวัสดี สวัสดีหญิงเต้ยสวัสดีทุกคน สวัสดีพี่น้ำอ้อยน้ำฝน ทุกคนนะคะ หนุนมือทั้งลูกค้า ลูกค้าเสื้อผ้าเราก็มาดูนะ <laughs> วันนี้นะคะ เซลล์แบบจัดหนักมาก ใครที่มาดูวันนี้ ให้รู้ไว้เลยว่า เสื้อผ้า เซลล์แบบ เซลล์จัดหนัก เซลล์ปิดท้ายในการที่จะไลฟ์สด รอบนี้อีก อีกหลายวันเลยเรากว่าที่เราจะได้ไลฟ์สด เพราะเรามีภารกิจที่ต้องทำ หลายวันเลย วันนี้เราจะจัด จัดเซลล์จัดอะไรเลยอ่ะ ใครพลาดบอกเลย เสื้อผ้าของใหม่ หิวเลยที่นอนแม่เหรอ เสื้อผ้าของใหม่ลงมาวันนี้ ของที่เหลือที่หลุดจองวันนี้ปล่อยเซลล์แบบราคาถูกๆ ถูกแบบโคตรปกติ ขายจริงๆก็ถูกอยู่แล้วอะแล้วคิดดูว่า ถ้าเราเซลล์อะ จะถูกขนาดไหน ใช่ไหม ถ้าเราเซลล์อะ ก่อนทานอาหารเรากินไปก่อนเลยแก้วหนึ่งหรือขวดหนึ่ง ถ้าครึ่งขวด มันจะช่วย จริงๆมันดีจริง เดี๋ยว ลงเท่าไหร่เดี๋ยวจะบอก เพราะตอนนี้อืดมากเดี๋ยวถ้าลิเกมีงานแล้วเรา อันนี้ ใส่ชุดลิเกไม่ได้ตอนนี้แย่เครียดอยู่ ใส่ชุดลิเกไม่ได้กลัว อร่อยมากใช่แล้ว กินข้าวหน้าอร่อยจัง นี่เริ่มอิ่มแล้วเนี่ยกินนิดๆหน่อยๆก็ อิ่มแล้วอะ
ไม่หน่อยแล้วมั้งจานนูนขนาดนี้
อ่ะแม่เราต้องเน้นข้าวเช้าไง หน่อยอันนี้หน่อยของหนูไงเมื่อก่อนมันไม่หน่อยเมื่อก่อนเราต้องสองจานไง กินน้ำอะไรน้ำชาค่ะ ชากับดักไขมัน หนูจะเอามาขาย ใครอยากได้บอกนะเดี๋ยวหนูจะเอามาขาย คือก่อนที่หนูจะขายทำอะไรอ่ะ หนูต้องกินก่อน กินให้มันรู้ว่าเออมันเป็นยังไง แต่ถ้าใครอยากกินแบบซ่าๆคือมันอร่อยมันอร่อยอ่ะ และกินง่ายอ่ะมันไม่ได้กินเหมือนยามันกินเหมือนน้ำชาปกติอ่ะ แล้วไม่ได้ใส่น้ำตาลด้วยนะ มันหวานที่ยากอืม แม่พูดถูกอ่ะก็นี่ลดมาหนึ่งจานไง ที่จริงมันต้องสองจานไงก็เลยจานเดียว ถ้ากินให้แบบว่าชื่นใจนะ ต้อง โซดาเอ้ยผสมกับโซดาเงี้ยแล้วใส่น้ำแข็งนะ โหมันชื่นใจมาก เจ๊น้องนะน้องเองนี่น้องนะเจ๊อ้อย อร่อยค่ะ เดี๋ยวภารกิจต่อไปเมื่อวานกลับมาน็อกเลยว่ะ สลบเลยนะด้วยความเหนื่อยล้า ไปเอาของ ตื่นแต่ตีห้าไปเอาของที่ประตูน้ำลงของ ไปพาหุรัตไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยเคลียร์เรื่องกระโปรงกระโปรงลิเกเคลียร์ หลายอย่างกลับมาเย็น ก็ ไม่ได้แขวนผ้ายังไม่ได้แขวนผ้าก็เลยยังไม่ได้แบบลงลายให้ดูว่ามีลายอะไรบ้างก็ขึ้นไป หลับสนิทแล้ววันนี้ตื่นตั้งแต่แปดโมงอะตื่นมาได้ ถ้ารถ เจ๊ฟื้นเลยนะ <laughs> เฮ้ยเจ๊มันลงดีก็มันลงจริงอะ เนี่ยวันนี้ที่สอง สาม สี่ เนี่ยภายในเจ็ดวันน่ะหนูต้องลงให้ได้ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวชุดลิเกใส่ไม่ได้ ต้องลงต้องลงแล้วต้องลด หนูจะดูว่าอาทิตย์นึงมันดีขนาดไหน กล่องนึงมันจะมีสิบซอง ก็กินไปวันละสองซองแหละหนูอะเช้ากับกลางวันหิวน้ำเมื่อไหร่ก็จิบเมื่อนั้นอะ จิบแทนน้ำเปล่าบ้างน้ำเปล่าก็กินจะกินแทนเอ่อน้ำอัดลม เฟซถ้าหมาอยู่ข้างนอกนะอย่าให้หมาเข้าบ้าน ยังไม่ใส่แพมเพิร์สยังไม่ใส่แพมเพิร์สหมา มันฉี่ในบ้าน มันชอบปิดปีก กินผักเลยนะ อิ่มค่ะอิ่มต้องอิ่มค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายอ่ะแต่ถ้าใครออกกำลังกายนะ เห็นฝ้ายเลยเถอะแต่ถ้าใครออกกำลังกายนะคือแบบว่า มันจะ burn ก็เยอะเลยถ้าใครไม่ออกกำลังกายแค่เดินไปไหนมาไหนยกของนิดๆหน่อยๆเหงื่อออกอ่ะ มันขับไง ดี ไหว มันดีจริง ผัก โอเค เรามาทักมาทายก็คุยกันแค่นี้นะ โอ้ยแล้วไปแขวนผ้าก็ จะของหลุดจองเลยไม่ได้ลงรูปให้คนที่หลุดจองเลยนะ อืม หลุดจองให้คนที่จะเอานะคะ แล้วก็คืนนี้เดี๋ยวมาดูกันนะประมาณทุ่มกว่าๆไลฟ์สด คือแบบว่า งานสวยอ่ะคืองานสวยแหละ ชุดเซ็ตอ่ะ ชุดเซ็ตร้อยแปดสิบบาทวันนี้มาเยอะมากนะ ลายสวยๆเท่านั้น ชุดเซ็ตนะเสื้อกางเกงร้อยแปดสิบบาทอ่ะ เดี๋ยวรอใช่โหวันนี้ เซลล์แบบจุกๆเลยราคาสองร้อยกว่าบาทก็เหลือร้อยนิดๆอ่ะ เหลือร้อยนิดๆแบบเซลล์ให้จุกๆอ่ะจริงๆ ให้แบบจุกๆเลยอ่ะ แม่ จด เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เราพบกันนะคะ เฟซมานี่ก่อนแล้วเฟซ เฟซมาหาป้าก่อน มา เออจะตื่นตอนไหนวันนี้ยังไม่ได้นอน อ่ะนี่กดกดปิดให้หน่อยเร็ว
กดปิดอะไร
ปิดไล ตัวตัวเนี้ยปิดไลฟ์ให้ป้าฝ้ายหน่อย
ทำไมอ่ะ
พอแล้วไลฟ์สดเสร็จแล้ว
อยากให้ไลฟ์ตลอดแหละ
อะไรตลอดอะไรล่ะอ่ะโชว์หน่อยเธอเออเด็กมันเพิ่งตื่นนะเนี่ยกลับงามๆก่อนอากาศงามๆมาให้ยายกดให้ยายกดหน่อย ยายกดตัวเสร็จสิ้นหน่อย โอ้ยกล้อง
ตัวไหน
บ๊ายบายค่ะ
กดไหน นี่เหรอ
คำว่าเสร็จสิ้นขวามือ
ไม่รู้อะมองไม่เห็น
นู่นริมสุด นู่นข้างล่างริมสุด
เนี่ยเหรอ
ค่ะ